ขี่รถเหรียญพอดีล่ะ
ครับ
โฟวินนะครับมาลองโฟวิน
มาลองรถนะครับ
โอ้ย
โอ้ยเบิ่งทางเลยหมด
กลับไปเดี๋ยว ฉีดออกทางกี่ดอก
ว่าสิมา ฝึกบินพารามอเตอร์นะครับ
มาลองรถ
จะมาโซเฟอร์มาพามาพิษหมอง โอ้ย
ทายหมอซุ่มรอนะ
โอ้ย
ลงหน้าเลย
เห็นนะครับบทเบิ่งนะครับ ทาง โอ้ย
ยิงลงพอ
โอ้ยโอ้ย
รถบ้าน
โอ้ย
โอ้ตอนนี้เรามาลุยกันนะครับมันทดสอบโปรครับ
ชมบรรยากาศด้วยครับผม
ไปตรงไหนบอจาน
ได้ ไม่ใช่กับไปเถอะ
มันมีน้ำบักจักอยู่บ่เนี่ย
โอ้โห มีหอยมอไซค์ หอยรถใหญ่ก็มี
หัวหน้าเลย
ครับโอ้ย
โอ้บรรยากาศยอดนะครับรายการจักเลย
เขาพากันมาเห็นยังกัน โอ้ขอนใหม่ที่งาม โอ้ยโตพอดีเลย
พระเจ้าคนมาบินที่กันมันจอบล่มอยู่
ว้าว
บกาบินที่กันหน่อย
ไปใช้ครับมันนี่
ครับนะครับ
สรุปแล้วได้ยังไงนี่
ได้มั่นครับ
กี่มาเปลือนแล้วว่าโซเฟอร์มาพิษหมองเนี่ยเบิ่งนะโซเฟอร์
น่าได้บินเนี่ย
สิได้บินมาทดสอบรถนะครับบ่ได้ใส่เครื่องโหมดโฟอยู่
ฮะทำไมทางมาได้ดิ
ฮะ
ทางมาทำผุนมาเป็นบ่
เมียน ว่าต้องฝุ่นกลับทางเก่าบ่
เอาเกาตัวเดี๋ยวมันลง
กลับทางเก่าเถอะ ขนาดทางมากก็ยังบ่จักเลยครับดิ
โอ้
มุดตามตรงตามป่ามาโอ้ย
โอ้ยลูกพี่ดาวตายแล้ว
สื่อสารกันจังเด้อ
มันสนามหลายสนามเว้ย
แล้วกลับทางเก่าเฮาพุ่น
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยโอ้ มันเลิกอยู่บ่ข้างหน้าเนี่ย เอ้ยเลยอยู่บ่
บ่
อะไรวะ
เป็นคลองเป็นคลอง เออไปเลยไปเลย
เฮ้ยมาติดเสยวะหนึ่งว่าได้เสยวะ
ไปเลยไปเลย ดินทรายดินทราย
เออเท่วะ
หยามันหลายซื้อเหรอ
อ๋อ
เบิ่งนะครับเบิ่ง
วะ
โอ้ย
รถมันแรกเวลารถมันแรก
บ่แม่นหรอกหยามันหลายซื้อก็เลย
รถธรรมดามากเลย
เออนะครับตอนนี้ก็อยู่ในจุดที่ปลอดภัยละเมื่อกี้ลุยน้ำเลยโอ้ยเป็นไงครับมาวันนี้ครับ
โอ้ เดี๋ยวได้สุก
ตั้งใจสิไป ซักลมบินจะข่าวหนึ่ง
รอบแรกอะ
เป็นไหนล่ะ
รอบแรกก็มาพิษมอง้ว่า
โอ ยเอาใหม่เด้อเอาใหม่
ลูกพี่ว่าไปกินยาเนาะ
กินยายัง ยาลดความบาป กับปวง
น้องไผ่ยามามันบ่คือกันเลยเนาะ
น้องไผ่กับคุณแล้วเลยหวยคุมไปคุณ เลย
แล้วทางฮอนด้ามัน
เลยฮอนด้าอันนี้มาวลินซื้อ
ออกทางไหนแล้วป่ะ
ออกตรงไป ดูสิออกทางนี้ ออกทางไหน
ออกทางไหนมัน ทางเก่าเดี๋ยวละทางเก่ามาอันบ่
เออทางเก่านี่ทางเก่าตกไป เออ มาพอจุดซุ่มชนนะครับมีมอไซค์สวนมาอยู่ ระวังอย่าเดี่ยวนะ
นี่บนว่านี่มองตัวมาดึงรถเขาตัวนี่มันว่าผมจำได้ไหมตรงนี้
โอ้ โอ้โอ้เอารถคันนี้มาดึง
เออ
ครับชมบรรยากาศตอนเย็นนะครับบ่มีหยังแล้วครับตัวนี้กลับไปโดยสีบ่ไหลยัง ว่าขี่รถเด่นซื้อ
บ่ไหลบ่ไหล
บ่ไหลบ่ไหล โอ้เฟ้อโอ้ย
อย่างว่าพร้อมแล้วมันว่า
พร้อมไหมนี่เบิ่งสุดก็ฮู้ว่าพร้อม
บ่ได้ยังบ่ได้กาวซื่อๆ
โอเคครับ จบแล้วครับงานนี้ จบแล้วเอามือดังครับจังว่ากันไป
น้ำต้องสิลงมาทายข้างล่างบ่หัน
โอ้ย
ตอนมันแลนลงในน้ำนะ
ลุยน้ำบ่
เออ
พอละโอเค
ไอ้